ที่โรงละครศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดพิธีเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ 2567 วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อมและสังคม BCG ขึ้น โดยมีรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ถวายเครื่องสักการะผ่านพุ่มดอกไม้ นำคณบดีผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา ร่วมกล่าวถวายราชสดุดี เทิดพระเกียรติ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย สำหรับงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ 2567 จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวะ มหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของนักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ ประชาชน และผู้สนใจทั่วไป กระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป มีความสนใจในวิทยาศาสตร์มากขึ้น และสามารถนำวิทยาศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีกิจกรรมการจัดแสดงนิทรรศการทางด้านวิทยาศาสตร์ การบรรยายทางวิชาการ การประกวดโครงงาน สื่อนวัตกรรมการสอน และสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การแข่งขันพูด การวาดภาพ การตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การประกวดชุดแฟนซีรีไซเคิล การแข่งขันแกะสลักเทียน การแข่งขันเครื่องบิน กระดาษพับ การประกวดสายโชว์ และกิจกรรมร่วมสนุกรับของรางวัลมากมาย